อ่าวันนี้อาเธอร์จะมาทำอะไรครับ
อย่างไร
มาสอบอ่าน
ชอบถึงอ่าน
อ่าตัวเลขไทย อ่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง
เงินดอกทา ขอแม่ก็
อ่ามาเอาชี้เอามือชี้ด้วยลูกชี้ด้วยครับ อ่าเลขหนึ่งไทย
แอนดอกไทยที่สองไทยที่สามไทยที่สี่ไทยที่ห้าไทยที่หกไทยที่เจ็ดไทยที่แปดไทยที่เก้าไทย
อ่าเลขไทยจบไปแล้วเนาะ ทีนี้เลขหนึ่งถึง เก้าอาราบิกครับ อ่าตัวต่อไปเลขอาราบิกครับ อ่ะ
หนึ่ง
ชี้ด้วยครับ
สอง
ชี้ด้วยครับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอเค เก่งมากเลยครับ คุณครูจะถามว่าเลขหนึ่งตรงกับตัวอะไรครับ อ่าเดี๋ยวอ่านตามครูนะคะ เลขหนึ่งกระต่าย
แม่หนึ่งกระต่าย
เลขสองหมี
ที่สองหมี
เลขสามเสือ
ที่สามเสือ
อ่าชี้ด้วยเลขสี่หมู
ที่สี่หมู
เลขห้า
ยา
เลขห้า
แกะ
แกะ เลขหก
ที่หกสิงโต
อ่าเลข
หมาอาเจ็ด
เลขเจ็ดอะไรครับ
เด็กเด็ก
หมาป่า
ปลาปลา
เลขแปด
ที่เด็ก
กวาง
วัน
นี่แปดนี่แปดกวาง
กวัน
เก้าลิง
เก้าดิน
อ่าเลขหนึ่งสีอะไรคะ เลขหนึ่งไทยสีอะไร
เลขหนึ่งไก่
สีแดง
สีแดง
เลขสองไทยสีน้ำเงิน
สีสองสีแดง
เลขสามสีเขียว
และสามสีเขียว
เลขสี่สีฟ้า
สีสี่สีฟ้า
เลขห้าสีเหลือง
สีห้าสีเหลือง
เลขหกสีเขียว
และหกสีเขียว
เลขเจ็ดสีส้ม
สีเจ็ดสีส้ม
เลขแปดสีเหลือง
สีแปดสีเหลือง
เลขเก้าสีแดงกับสีชมพู
สีเก้าเกิดสีแดง
กับสีชมพู
สีโพ
อันนี้อะไรคะ
ต้นไม้
อันนี้ล่ะ
ต้นไม้
โอ้ยอันนี้ล่ะ
ต้นไม้
หน่อไม้ อันนี้ล่ะ
ไม้
หน่อไม้มีกี่อัน มีกี่อันนับก่อน หน่อไม้มีกี่อันนับค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่าหน่อไม้มีกี่อัน
ได้ไหมไม้
มีกี่อัน สี่อัน
สี่ห้า
สี่อัน และอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย อันนี้อะไรครับ ก้อนเมฆ
ตัวแม่
อันนี้ล่ะ ดวงอาทิตย์
มาเป็นทิพย์
อันนี้ล่ะ
มาเป็นทิพย์
นี่ล่ะ อันนี้อะไรนี่อะไรชี้ชี้อันนี้อะไรก้อนเมฆ
ก็แม่
อันนี้ล่ะ
น้าแม่
อ่ะก้อนเมฆมีกี่ก้อนรวมนับรวมกันหนึ่ง
หนึ่งสอง สาม สี
สี่ห้าก้อนน้อยๆนี่ห้าก้อนเมฆมีกี่ก้อน
ห้า ห้า ก็แม่
มีกี่ก้อนห้าก้อนรวมห้าก้อนนะคะดูดวงอาทิตย์มีกี่ก้อนเอามีดวงอาทิตย์มีกี่ดวง
ให้เลยกัน
อ่าดวงอาทิตย์มีกี่ดวง
กิน ก็จะที่
หนึ่งดวง
นานด้วย
อ่าก้อนเมฆดวงอาทิตย์รวมกับก้อนเมฆรวมเป็นเท่าไหร่
ก็แม่
เอามารวมกันนับซิบนท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์กับก้อนเมฆเท่าไหร่คะนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
อ่ารวมกันเป็นเท่าไหร่
อะไร
เป็นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ครับ
เป็นหก
นี่เขา
อ่าวันนี้เก่งไหมคะ
เก่ง
เก่งตบมือให้กับตัวเองอ่ามา อ่ามากูดก่อนกูด
กูด
เยี่ยม
เยี่ยม
กูด
กูด
ขอบคุณครับครูจันก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพูดครับสิคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ค่ะขอบคุณครับ
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเยี่ยมค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย